สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ นี่พบกับงานกดเข็มนะครับ เข็มบ้านนะครับ100 กว่าต้นนะครับ วันนี้วันที่2นะครับ เมื่อวานลงมือกดตอนบ่ายโมงนะครับ ก็กดไปเหลือวันนี้เหลืออีกประมาณ23ต้นนะครับ นี่เหลือ23ต้นก็เลยมาทำวันที่2นะครับ เข็ม I18 นะครับ ยาว6 เมตรนะครับ ก็เมื่อวานมี clearing ก่อนนะครับ clearing ประมาณ2 ชั่วโมง นี่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ ก็มา clearing ให้นะเพราะมันรกนะครับ เจอเดี๋ยวเผื่อมีงูนะครับ ก็เลย clearing ทิ้งนะครับ แล้วก็จอดรอเสาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอช่างวัดหลุมนะครับ ก็ฝ่าจะได้กดก็ประมาณบ่ายโมงครับ เพราะว่าตอนเที่ยงก่อนที่บ่ายก่อนเที่ยงกดไปได้4ต้นนะครับ หลุมหนึ่งนะครับ นี้กดหลุมละ4ต้นนะครับ6 เมตร I18 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันที่9นะครับ นี้กดค้างเสาไฟนะครับ ไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่า เลยรู้จักทรงไม่พ้นนะครับ
ถ้ากดได้แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเกณฑ์เสาหน่อยก่อนเพราะรถไฟจะดันกลับหรือเปล่า เอาตรงไหนลูก ฮะตรงไหนอ่ะ
ไอ้บาน เดินเข้าทางเนี้ยแล้วก็ไปกดตรงนู้นอ่ะ ไว้ต้นสุดท้ายก็ได้มั้ง มันอยู่ใต้สายไฟนะครับสายไฟมันอยู่ข้างหน้าต้องเดินใหม่นะครับ ก็ต้องกดต้นต่อไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันติดสายไฟนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับ เสา6 เมตรครับสบายสบายครับ I18 ไม่ต้องนำนะครับ เพราะดินมันแฉะ ประเด็นคือว่าเสามันจะหักหรือเปล่า เพราะเสามันไม่ได้บ่มนะครับ ถ้าเสาบ่มมันจะมีวันที่บอกนะครับ แต่ว่าอันนี้เสามัน เป็นโรงงานหล่อธรรมดานะครับ ไม่ได้บ่มนะครับ จริงๆเสาบ่มเนี่ยต้องมีวันที่ทุกต้นนะครับ ติดสายไฟนะครับดูนะครับเพิ่งกรีดติดสายไฟนะครับ หักไม่ไปด้วยครับผมประเด็น หักครับ คนขับใส่หัวเลยครับติด ถ้าข้างนอกกดได้อยู่ถ้ากดข้างในได้อยู่นะครับแต่นี้มันกด ข้างไฟฟ้าเสา ข้างไอ้นี่เกินไปนะครับ รอดูครับจะแก้ปัญหายังไงครับผม
ต้องอย่างนะว่าตัดเงินแต่ แล้วบ้านเอียงนี้เหรอ อ๋อ
จะหักหรือเปล่าครับเวลาถอนครับ ถอนครับ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับขึ้นครับโอ้โหขึ้นนะครับผม ลุ้นกันนะครับ ฝากข้างหกไฟ เดี๋ยวผมไปดูงานปัญหาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผม มาถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับ นี่ย้ายต้นใหม่นะครับ เพราะว่ามัน โดนครับไม่รู้จะทำยังไง โอ้โอ้โอ้ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมต้นนี้น่าจะกดลงนะครับ มาได้ครับ1ต้นครับเหลือที่ยังไม่ได้ไป2ต้นนะครับ นี้เป็นเสารั้วนะครับว่าจะประมาณนี้นะครับเสารั้ว เมื่อวานผมกดไว้นะครับตรงนี้ ก็เหลือพี่บอลมากดไว้แบบ23ต้นครับที่กองเนี่ย23ต้นครับวันนี้เหลือ23ต้นพี่บอลมานะครับ โอเคครับดูรอชม ฮะ กดสบายสบายครับ6 เมตรครับ มีงานสนใจนะครับ ติดต่อนะครับผมที่หรือ ซอยร่องสวนขุดโคกหนองนานะครับ หรือใช้งานเกี่ยวกับแมคโครนะครับ จะใช้10 ล้อย้ายดินติดต่อทีมงานเราได้นะครับ ทีมงานเรามีพร้อมนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวก็จะถมขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่ากดเข็มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เทคานแล้วก็เอาดินมาถมหน้านะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาโคฮันนี่ละ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องอัศวินแม็คโครเอ้ย ช่องอะไรวะวัยรุ่นทุนน้อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางเรานะว่าทำงานอัปเดตหน้างานเป็นยังไงนะครับ ก่อนนี้เคลิ่งไว้ครับ ตอนเช้ามันจะเป็นป่าก็ประมาณนี้ครับ ก็ที่เขาเป็นที่จัดสรรนะครับ ก็จะเป็นป่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เคลิ่งแล้วก็ขุดฝังนะครับ ดินมันถึงได้เละนะครับเอาหญ้าฝังนะครับของใครของมันนะครับ อันนี้พี่เจ้าของบอกว่าให้ เคลิ่งให้หน่อยนะ เพราะว่ามันรกนะครับเผื่อมีงูอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เอาหญ้าฝังไปนะครับ ถึงได้ตักเป็นมันถึงเป็นเลนขนาดนี้นะครับ มันเลยยุบเละนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เนื้อหานี้ไม่มีอะไรมากครับ อัปเดตหน้างานให้ดูครับ กดเสาเข็มนะครับ ยาว 6 เมตรนะครับ I18 รถผมกดได้ถึง I18 ยาว 9 เมตรนะครับ แต่ว่าต้องแฝนหลังนะครับ ก็มีงานนะครับ สนใจวันแรกนะครับ วันแรก7วันละ 7,500 นะครับ ค่าขนย้ายอยู่กับเรานะครับ วันที่2วันละ 7,000 นะครับ วันหนึ่งนะครับ กดนะครับ เกิด ถ้าไม่รออะไรนะครับร้อยได้100 กว่าต้นนะครับ อยู่ที่สภาพพื้นดินหน้างานด้วยนะครับ ว่าหน้างานแข็งหรือไม่แข็งนะครับ บางทีถ้าหน้างานนิ่มๆอย่างนี้นะครับ ถ้าหน้างานนิ่มๆนะครับ ถ้าหน้างานนิ่มๆก็กดได้เร็วนะครับ ไม่ต้องใช้สายนำนะครับ กดลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องนำนะเสียเวลานะครับ แต่ถ้า พื้นดินแข็งนะครับ เป็นลูกรังนะครับ เราก็ต้องใช้เสานำนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเอาเสานำกดลงไปก่อน แล้วก็ปลดเสานำแล้วก็ยกเสาลงนะครับ ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็อธิบายหน้างานให้ฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ